หาผลลบ แปดสิบ ลบ สาม จะใช้การหักออกไปทีละหนึ่งนะคะ ถ้ามีอยู่ แปดสิบ เอาออกไปหนึ่งจะเหลือ เจ็ดสิบเก้า เอาออกไปหนึ่งเหลือ เจ็ดสิบเก้า ถ้าเอาออกไปสองก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ลดลงไปหนึ่ง เอาออกไปหนึ่งเหลือ เจ็ดสิบเก้า เอาออกไปสองก็จะเหลือ เจ็ดสิบแปด เอาออกไปสองเหลือ เจ็ดสิบแปด แล้วถ้าเอาออกไปสามก็ลดลงอีกหนึ่งก็จะเหลือ จะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด มีอยู่ แปดสิบ เอาออกไปสามก็จะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะได้ว่า แปดสิบ ลบ สาม เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด